คือมันเป็นหนังฮอลลีวูดเลยใช่ไหม
มันรู้สึกรู้สึกไงบ้าง
production ทุกอย่าง
ก็เป็นใช่ค่ะก็ก็เป็น English speaking movie ค่ะ เป็น
อืม
หนังที่พูดเป็นภาษาอังกฤษ
รู้สึกไงไหมเขาถ้าเขาเลือกเราขึ้นมารู้สึกไงตรงนี้
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็ปุ๊บปั๊บดีค่ะ แบบเปิดกล้องเร็วๆนี้มากๆ
เขาเขาติดต่อมานานหรือยังคะ
อันนี้คือต้องผ่านการ cast ไหมหรือว่ายังไงครับ
แคสไหมฮะเออ
เอ่อไม่ไม่ขนาด
แคส
นั้นค่ะแต่ว่ามีการพูดคุยเรื่องบท
อ่า
อืม
ในระดับหนึ่งไว้แล้วคุยกับผู้กำกับ producers อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
กับโปรดิวเซอร์เองกับนักแสดงที่ต้องร่วมแสดงด้วยเป็นไงบ้างคะเราเห็นแต่ละคน
ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะ
แต่เราเห็นราย
อืม
ใช่ค่ะ
ชื่อเราเห็นผลงานของ
แต่เห็นรายชื่อแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละ
เห็นแล้วค่ะก็
เขา
คน
ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็ รู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับบทที่ที่ตัวเองได้รับมากๆก็น่าจะน่าจะสนุก
อืม อ่ะของย่าเองบทนี้ท้าทายขนาดไหนท้าทายขนาดไหนบ้างบทนี้
ตื่นเต้นแค่ไหนครับย่ากับการ
เอ่อเออหนูไม่รู้หนูพูดได้แค่ไหน แต่ว่าก็
อ่า
ก็ หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักจากเอ่อ Sweet Home
อ่
อ่าใช่ใช่
ในระดับห
า
ใช่
นึ่งแล้วใช่ค่ะ ก็ยังต้องยังต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับเกี่ยวกับโลกนี้
เพราะคน คน
เอ่อตื่นเต้นค่ะ น่าจะน่ากลัวค่ะ
ใช่ค่อนข้างน่ากลัวนะ
เออ
เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ เราเตรียมตัวไงบ้างคะกับ เตรียมตัวไงบ้างกับที่เล่นฮอลลีวูดครั้งนี้
เอ่อ
ไม่
มีมีแค่การพูดคุยกัน
ยัง
โอเค
เฉยๆค่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่ใช่แบบ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไงก็ตื่นเต้นย่าตื่นเต้นค่ะก็
เออ
รู้สึกไงแฟนๆฮือฮา
ขอบคุณมากๆค่ะ ต้องต้องต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
จะเปิดกล้องเมื่อไหร่
ยังยังไม่ได้แน่นอน
ยังไม่
ยังไม่ยังไม่อ่าแต่ปีหน้าเนาะ
หนูพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ
โอเค
จะโดนเนาะจะโดนเนาะ
เออโอเค
รอให้ลุ้นรอให้ลุ้นกันต่อไปเนาะ
เออร้อยดุนร้อยดุน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะย่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ นะคะ